ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นจะให้เธอมีดีนะเออ เพราะรักและห่วงใยภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นได้ให้ไปมีเต็มหัวใจ รับไว้ดูแลกันและกัน
เขาจะซ้ายเขาจะสบายไม่สับไม่ซ้อน
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมคร
สัวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นครับผมพบกับผมนะครับหมอนัทแล้วก็คุณนกเช่นเคยครับอืมวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันดีครับ
ค่ะ วันนี้เหรอคะ ต้องเป็นเรื่องเห็ดเห็ดค่ะคุณ
โอ้เห็ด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 โอ้โหพูดถึงเห็ดนี้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
เออ ดีไหม อะไรเอ่ย
มาริโอ
มามาริโออืมตายแล้วคุณคนเราก็กินเห็ด
มงเห็ด
คุณก็กินดิฉันก็กินคุณผู้ชมก็กินเหมือนกัน
เออ ครับเขาบอกเห็ดเนี่ยล้างสารพิษได้
อ
อืมครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงน้ำเห็ด
ืม ค่ะ น้ำเห็ด
อืม
เออ ฟังแล้วมันก็แปลกเหมือนกันนะเคยได้ยินแต่ต้มเห็ด
แปลกยังไง เออต้มเห็ด
ผัดเห็ด
ผัดเห็ดอ่ะ
อะไรยำเห็ด
ยำเห็ด
นี่น้ำเห็ด
คือกินเพื่ออร่อยแต่วันนี้เราจะพูดถึงน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพ
อืม อ๋อเหรอคะ
แล้วก็เอาเห็ดถึงหกชนิดที่เป็นตัว top top ของโลกเลย
อย่างนั้นเลยเหรอคะหกตัวท็อปของโลก
อืม ใช่ครับทำการบ้านมาหรือเปล่าทำการบ้านหรือเปล่า
จะมา มารวมกันเป็นน้ำเห็ด
ใช่ครับ
โอ้ย
เออ
ต้องมีเห็ดจางจือล่ะหนึ่งเห็ด
จางจือโอ้โหแหมแบบแบบเหมือนรู้มาจากบ้านนะ
ก็อ่านสคริปต์มารู้นะ
โอเค อ่าจางจือนี่เป็น top ของเห็ดหลินจือใช่ไหม
ท็อปของเห็ดหลินจือเป็นราชาแห่งเห็ดหลินจือ
โอ้โหนะครับของผมทำการบ้านมาเหมือนกันอ่า
อืม อะไรอะไรของคุณอะ
ตังถังเช่า
ตังถังเช่าโอ้อันนี้ก็เจ๋งนะ
ที่เขาบอกว่าเป็นหนอนเป็นหนอนอ่ะแต่จริงๆมันเป็นเห็ดนะเอ๊ะหรือว่ามันเป็นหนอน
อืม เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ต้องไปถาม
เดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าเขาเป็นเห็ดหรือหนอนนะ
ค่ะ
ครับผมในช่วงหน้าเราไปชมกันครับ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น